เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องบูธผู้สร้างคอนเทนต์นะฮะก็คือไอ้เจ้าสีเขียวๆตรงนี้นะครับมันคืออะไรนะครับหลายคนแบบสงสัยนะฮะหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะนะครับมันคือการที่เราเนี่ยจะนำรหัสเนี่ยมากรอกนะครับเพื่อสนับสนุนผู้สร้างคอนเทนต์นั้นนะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคนที่จะมีรหัสไอ้ตัวนี้ได้เนี่ยนะฮะก็ต้องเป็นคนที่เป็น partner กับเกม Hay Day นะครับหรือว่าทาง Hay Day เนี่ยเขาได้สนับสนุน content creator คนนั้นอยู่นะครับก็คือพวกที่ทำคลิปลง YouTube เกี่ยวกับ Hay Day อะไรแบบนี้นะฮะเราจะรู้ได้ไงว่ามีกี่ช่องมีช่องอะไรบ้างวันนี้ผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับก็ในปัจจุบันนะครับ Hay Day YouTuber เนี่ยมีหลายช่องมากๆนะครับแต่ว่าปัจจุบันที่ยังทำคลิป Hay Day อยู่นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับก็จะมี Gizmo Spike นะฮะมี Ricky มี Nighthawk 1973 นะครับมี c y r o m e r B นะฮะมี Phoebe นะฮะแล้วผมก็ขอแถมอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องมาจากสเปนนะครับซึ่งมันอ่านว่า
Pili Tutoriales.
ก็ตามนั้นเลยครับก็อ่านประมาณนี้นะฮะอ่านยากเหลือเกิน ประมาณนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะผมจะขึ้นรูปไว้ให้ด้วยนะครับว่าช่องเขาคือช่องไหนช่องอะไรนะครับก็คือพวกนี้เนี่ยเขาจะมีรหัสผู้สร้างเป็นของตัวเองนะครับและถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบคนไหนสมมติว่าผมชอบดิกกี้ใช่ไหมฮะผมก็เอารหัสของริกกี้เนี่ยมากรอกนะครับเวลาผมกดซื้อเพชรหรือว่าเติม Farm Pass อะไรแบบนี้เงินส่วนหนึ่งนะครับผมเงินส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดนะเงินส่วนหนึ่งนะครับประมาณ 15% หรือ 10% นี่แหละผมไม่รู้นะฮะมันเป็นข้อมูลเชิงลึกเนาะเงินส่วนนี้เนี่ยนะครับจะเข้าไปยัง content creator คนนั้นโดยตรงเลยนะครับประมาณนั้นนะฮะก็คือว่าถ้าคุณอยากสนับสนุนใครเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่แล้วเวลาเขาทำคลิปอะไรแบบนี้นะเขาจะมีรหัสผู้สร้างของเขาขึ้นไว้อยู่แล้วหรือว่าเขาจะทิ้งไว้ที่ด้านใต้คลิปอะไรแบบนี้นะครับคือแต่ละคนเนี่ยรหัสผู้สร้างก็จะไม่เหมือนกันนะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราอยากสนับสนุนใครนะครับแบบที่ทำคลิปเกี่ยวกับ Hay Day อะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถกรอกลงไปได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุน content creator คนนั้นให้ทำคลิป Hay Day ต่อไปนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะฮะก็มี ช่องตามที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้เลยนะฮะก็อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเติม Farm Pass ใช่ไหมฮะเราต้องกรอกรหัสก่อนที่เราจะทำการเติมหรือว่าเติมกดซื้อเพชรอะไรต่างๆนานาในเกมนะฮะที่ใช้เงินจริงๆของเรานะครับเราต้องกรอกรหัสนี้ก่อนนะครับผมและ content creator คนนั้นนะฮะจะได้รับเงินส่วนนี้นะครับผมนะครับไม่ได้ทั้งหมดนะครับเงินถ้าได้ทั้งหมดเนี่ยตัวเกมก็เจ๊งพอดีใช่ไหมฮะนะครับตัวเกมก็จะแบ่งให้ content creator คนนั้นประมาณ 10% 15% แล้วแต่เราจะกรอกรหัสคนไหนไปนะครับผมก็เงินก็จะสนับสนุนคนนั้นนะครับอย่างเช่นในคลิปนี้นะผมจะมากรอกรหัสผู้สร้างของช่องริกกี้แล้วกันนะเพราะว่าผมชอบช่องริกกี้มากนะครับผมก็จะใส่โค้ดรหัสของเขาไป นะผมโค้ดของเขาก็มีตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะใส่ก่อนนะนี่นะครับก็เป็นรหัสของริกกี้นะฮะผู้สร้างของริกกี้นะถ้าเกิดว่าใครอยากกรอกตามผมก็กรอกได้นะฮะก็กรอกไปเลยนะครับผมก็คือเราจะได้อะไรบ้างเราจะได้สนับสนุน content creator คนนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าคุณชอบฟีบี้คุณก็สนับสนุนฟีบี้คุณชอบไซโรเมอร์บีคุณก็สนับสนุนไซโรเมอร์บีนะฮะแล้วแต่นะครับผมรหัสนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับก็กดไปเลยนะ นี่ครับเมื่อเราใส่ไปอย่างนี้นะครับผมมันจะขึ้นแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับมันจะเป็นขณะนี้กำลังสนับสนุนคนนี้อยู่นะครับอะไรแบบนี้นะก็เป็นโค้ดเฉพาะตัวของเขาเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราใส่มั่วได้ไหมนะใส่มั่วไม่ได้นะนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่มั่วให้ดูนะครับใส่มั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่มั่วๆไปนะ ปึ๊บเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นว่ารหัสผู้สร้างไม่ถูกต้องนะครับกรุณาตรวจสอบนะฮะอะไรแบบนี้นะฮะไม่สามารถใส่มั่วได้นะครับก็คือเราต้องใส่รหัสให้ถูกนั่นเองนะครับผมก็เป็นรหัสส่วนตัวนะครับผมเป็นโค้ดประจำตัวของยูทูบเบอร์คนนั้นแหละนะฮะที่เราจะสนับสนุนเองนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา กดซื้อ Farm Pass กันเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมอยากสนับสนุนลิกกี้นะครับผมก็ใส่โค้ดของลิกกี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะมาซื้อ Farm Pass นะครับผมราคา179 บาทนะฮะผมก็จะกดซื้อไปนะครับผมโอเคนะครับก็ใส่ รหัสของคุณไปนะครับตอนนี้ผมสแกนลายนิ้วมือไม่ผ่านเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะโอเคนะครับเมื่อผมกดยืนยันการชำระเงินเสร็จสับไปปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะการชำระเงินของคุณเสร็จสิ้นนี่ฮะ Farm Pass ของผมจะปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นว่านี่ครับคุณกำลังสนับสนุนอยู่อะไรแบบนี้นะครับเราสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนโค้ดได้ตลอดเวลานะครับผมเนี่ยกดไปอีกทีนึงเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเลิกสนับสนุนไหมนะฮะอะไรแบบนี้นะฮะถ้าเรากดตกลงไปเขาก็จะให้เรากรอกใหม่นั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะแค่นี้เองครับผมก่อนที่คุณจะซื้อ Farm Pass หรือว่าจะกดซื้อเพชรอะไรแบบนี้ในเกมนะฮะคุณก็สนับสนุนนะครับผู้สร้างคอนเทนต์นั้นนะครับแต่ถ้าถามผมว่าผมมีรหัสไหมผมยังไม่มีนะครับเพราะว่า HAY DAY ยังไม่ได้สนับสนุนผมนะฮะก็นะคุณก็ต้องช่วยดูคลิปผมนะฮะให้มันยอดวิวเยอะๆนะฮะให้มัน subscribe เยอะๆอะไรแบบนี้นะ HAY DAY อาจจะมาสนับสนุนผมก็ได้ในอนาคตนะฮะแล้วก็ content creator ของ HAY DAY เนี่ยนะฮะเขาจะมีสิทธิประโยชน์พิเศษก็คือเวลาจะอัปเดตอะไรเนี่ยเวลา Farm Pass ซีซั่นใหม่จะมาเวลาหุบเขาซีซั่นใหม่จะมานะครับอะไรแบบนี้เขาจะรู้ก่อนเพื่อนนะครับเขาจะรู้ก่อนพวกเรานี่แหละนะครับเขาจะรู้ก่อนแล้วเขาก็จะเอามาทำคลิปบอกคุณผู้ชมทุกๆคนที่ดูคลิปของเขานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสิทธิประโยชน์พิเศษนะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมแบบเข้า content creator ของ HAY DAY เร็วๆนะครับคุณก็ช่วยกันกด Subscribe แล้วกดไลค์คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะฮะแล้วก็ดูคลิปของผมนะฮะให้มันยอดวิวเยอะๆแล้วก็ Subscribe เยอะๆอะไรแบบนี้นะครับ HAY DAY จะได้มาสนับสนุนผมนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย content creator ของ HAY DAY ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีใครเลยนะคุณผู้ชมยังไม่มีใครนะย้ำเลยยังไม่มีใครนะฮะและนะครับ content creator ที่ทำคลิปเกี่ยวกับ HAY DAY ในประเทศไทยเนี่ยน้อยมากคุณผู้ชมนะฮะน้อยมากๆนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณไปค้นหา HAY DAY เนี่ยมันก็จะมีแค่แบบพวก trick นั้น trick นี้สอนแบบนั้นแบบนี้แค่นั้นนะครับ ก็คือไม่มีใครทำเป็นจริงเป็นจังแบบผมนะฮะคือผมกล้าพูดได้เลยว่าผมแบบทำ Hay Day แบบจริงจังมากๆนะฮะนะครับแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะที่ทำ Hay Day เหมือนกันนี่แหละนะครับผมก็จะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะว่าเหมือนกับจะเป็นการไปพาดพิงเขาเนาะก็มีประมาณนี้แหละนะครับถ้าคุณไปค้นหาดูใน YouTube ก็จะมีอยู่นะครับคุณก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่นะครับประมาณนั้นนะฮะก็นะช่วยกันนะครับผมให้ผมได้เป็น content creator ของ Hay Day เร็วๆนะครับผมจะได้นำข้อมูลที่คุณไม่รู้นะครับมาบอกคุณนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยูทูบเบอร์ Hay Day มีแต่ของฝรั่งนะครับผมมีแต่ของต่างประเทศนะฮะยังไม่มีประเทศไทยนะฮะก็ช่วยสนับสนุน content creator ประเทศไทยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไหนนะฮะก็ช่วยสนับสนุนเขาด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมรหัสบูสผู้สร้างคอนเทนต์เนี่ยคุณอย่าจำสับสนว่าคุณไปเติมเพชรนอกเกมหรือไปเติมเหรียญนอกเกมมาแล้วเขาจะได้นะครับอันนี้คือเขาไม่ได้นะเขาจะได้เฉพาะการที่เรากดซื้อ farm pass หรือการที่เราซื้อเพชรตรงนี้เท่านั้นนะครับในเกมเท่านั้นนะซื้อไอเทมซื้ออะไรพวกนี้เนี่ยที่ใช้เงินจริงๆนะฮะแล้วก็กดซื้อกับทางเกมจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าเราไปเติมเพชรจากที่นู่นมาเติมเหรียญจากข้างนอกมาอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือไม่ได้นะคุณผู้ชมนะครับเราไม่ได้เป็นการสนับสนุน content creator นะฮะอันนั้นคือสนับสนุนตัวเองนะเป็นการสนับสนุนตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนก็ทำตามคลิปนี้เลยนะโอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็ช่วยแชร์ออกไปด้วยนะครับผมนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอยากรู้อะไรอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคุณผู้ชมผมรออ่านแล้วก็ผมก็รอทำให้คุณผู้ชมอยู่นะอันไหนทำได้ผมก็จะทำนะครับโอเคครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ